สวัสดีครับลิโอ วันนี้ทำอะไรครับ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ มาแล้ว ไหนลิโอ โชว์เพื่อนๆสิลูก ชามอาหารหนูอยู่ไหน Where Leo bowl? Where Leo food bowl? Where? Oh, that is your food bowl. Give to mommy. โอ้มาให้แม่ Give mommy, give me, put mommy hand. โอ้โห เก่งจังเลยลิโอเก่งมากเลยลูกกินอะไรดีโอ้ชอบอะไรอีกชอบทุกอย่างที่ไม่ใช่ของหมาครับคุณแม่ จับได้ไหมปากเนี่ยสวัสดีครับก่อนสวัสดีสวัสดีนนัทก่อนสวัสดีนนัทสวัสดีครับลิโอสวัสดีครับสวัสดีนนัทก่อนสวัสดีครับลิโอดูทำหน้าดูทำเมินเมินสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีนนัทก่อนนี่นี่ดูแจ้งแจ้งดูแจ้งแจ้งโธ่เอ้ยสวัสดีครับก่อน แอบมานอนที่นอนนี่ว่า อันนี้ daybed ของแม่ เนี่ย ตรงเนี้ยที่นอนของพี่เรียมนะเนี่ย นอนเล่นน่ะ นอนดูโทรศัพท์นนก็ครัวก็ไปยืนทำครัว อ้าว ตายมีคนยืนอยู่ในครัวเรียบร้อย ดูดีๆ ชีวิตหมาหมามันเนี่ยลิโอฮะโอ้ sister มีอะไรกินไปดูสิ Go look sister. Go have a look what she eating. Go have a look sister. Where sister? Go and check her what she eating. Go look sister. วันนี้ทำความสะอาดบ้าน ดูสิเนี่ยชามวางเรี่ยราด เครื่องดูดฝุ่นก็ยังกองยังไม่เข้าที่ยังไม่เสร็จทำได้ครึ่งทางอ่ะดูสิ sister ทำอะไรโอ้โอ้เข้าไปในห้องนี้แล้ว โอ้โห ถูกเตะออกมา นั่นบอก sister don't want you. She kick you out. Okay, never mind. Let's go back to bed. Come on ลูกโอ้ไม่มีชามแล้วชามไปล้างดีกว่าไหมวะ Pick up the bowl. Pick up the bowl. Pick up the bowl. Put in the sink to clean up. Come on. Bring it here. No, bring it here to the sink. Come on, let's clean up. อึ๊บเอาไป clean up อ่ะไป put in the sink. โอ้โห มันเลอะนี่ เห็นขอบไหมเนี่ยเนี่ย